นี่ของฝาก จากจันทบุรี สวัสดีครับ ผมเก่ง แซด วัน for you นี่ได้ทุเรียนมา ลูกหนึ่งจากคนรู้จักนะครับ อันนี้เป็นทุเรียน จากสวนใหม่ คือต้นเนี้ย เพิ่งออกทุเรียนเป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากปลูกมาหลายปี นะครับ เป็นสวนคนรู้จักแล้วก็มาฝาก นะครับ ที่จะลองเปิดดู แกะดูครับ เพราะว่ามีกลิ่นแล้ว จะได้อยู่ เดี๋ยวเราจะ แกะดูนะครับ ตัดตรงนี้ก่อน แม่เหมือนมีดไม่เคยคมเลย นี่หาทิ้ง โอ้โห เป็นง่ามเลยนะฮะเนี่ย โอ้โห เป็น เป็น เป็นอันนี้เองเลย ไหนผูอยู่ แล้วก็ บอกให้ ตัดตรงนี้ด้วย เมื่อวันก่อนนี่เอามานี่ อันนี้ทุเรียนจันทร์นะครับ ทุเรียนจันทร์ สวนคนรู้จักนะครับ จริงๆนี่ก็เพิ่งจะหัด หัดแกะนะเนี่ย แกะไงต่ออย่างเงี้ย โอ้โห อันนี้เราจะปอกแบบ แบบแหวกนะครับไม่ได้ปอกแบบ มือชีพมันก็ตัดลงไปพูๆเลย อันนี้เราก็เปิดแบบบานๆก็เคยปอกมาบ้างเหมือนกันนะทุเรียน นานๆทีครับ ทานมากมันจะดีเลยไม่ค่อยอยากซื้อมาทาน พยายามกรีดให้ตรงกับรอยที่อยู่ข้างล่างนะครับ ที่เป็นแฉกๆนั่นนะครับ ค่อยๆกรีดไปนะครับ ไม่ต้องลึก
สวัสดีครับ
อันนี้น่าจะน่าจะสุกแล้ว เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ไม่มีกลิ่นเลย สุกเร็วนะ อันนี้ผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับ นี่จะมาหัดปอกทุเรียนเอาหลังๆเนี่ย ผู้ชำนาญนี่ก็เอาพูออกมาต่างหากเลย อันนี้เราต้องใช้วิธี นี่น่าจะสุกมากแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห สำเร็จเลย โอ้สวยนะครับนี่ สวยครับ บอกแบบบ้านๆครับ โอ้โห คุณ สวยครับ สวย โอ้โห นี่ทุเรียน ทุเรียนสวนใหม่ครับ เปิดซิงครับ คุณรู้จักครับ ปลูกไว้หลายปีนะ แล้วก็เอามาฝากครับ โอ้โห ดูดู งามแต้เลยนะ โอ้โหดู สวยมาก สวยมาก โอ้สวยมาก โอ้สวยจริงๆครับ อ๋อ อันนี้น่าจะไม่ใช่อันน่าจะโห คน คนที่ชอบแบบ แบบ โอ้แน่นนะ อาจจะบางอาจจะสุกไปสำหรับบางท่านนะแล้วนี่ก็สวยอยู่นะโอ้ สวยเลยสวยเลย สวยทุกภูครับเนี่ย สวนนี้อยู่ที่จันทร์นะครับจันทบุรี คนคนปลูกนี่ ตอนนี้ก็ใกล้เกษียณแล้วเขาก็เลยปลูกไว้นะครับ หลังจะพาไปดูสวนเขาครับ เดี๋ยวหลังพาไปดูสวนนะครับดูสวนเขาโอ้โหเนี่ย เงียบทุกลูกเลย เงียบทุกลูก เนี่ยโอ้โห สวยมากสวยมาก โอ้โหกำลังดีทุกอันเลยฮะดู ทุกอันเลยฮะเนี่ย โอ้โห ดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อ โอ้โหดู โอ้โหเดี๋ยว อืมกรอบนะฮะ อืมหวานอร่อย อืมดูเม็ดนะ ดูนี่อีกหน่อย โอ้นี่กรอบเหมือนกันนะนี่กรอบ อือดู เนื้อเนียนนะฮะข้างใน สรุปเยี่ยมครับ โอ้โหลูกนี้นี่ห้าภูนะครับเนี่ย เป็นทุเรียนหมอนทองจันทบุรีนะครับ ลูกนี้เป็นทุเรียน ต้นเนี้ยสวนเนี้ยคือเพิ่งจะออกครั้งนี้เป็นครั้งแรก ลูกนี้ประมาณโลหกขีดเปลือกก็ไปเกือบแปดขีดแล้วครับ นี่เราก็ชั่งน้ำหนักแบบต่างๆให้ท่านดูเล่นๆนะครับนะครับ เนี่ยเราหั่นให้ดูนะครับ เนื้อเป็นยังไงชัวร์ๆนี่ ไม่มีอมน้ำไม่มีอะไรเลย ยอมรับ ขนาดเขาเกือบสุกนะฮะ ดู เนี่ยเนี่ยทุเรียนอร่อยเงี้ยเรียกกรอบนอกนุ่มในเลยนะฮะ โอ้แล้วก็
หวานกำลังดี
เนี่ยนี่เราก็ บอกแนวนี้บ้าง ดีไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะ มีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปดูสวนที่
จันทบุรี
โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับเก่งแซดวัน for you ลูกนี้นะเมื่อกี้วัดแล้ว เนี่ยประมาณนะยี่ยี่สิบหกเซน นะความยาวของลูกเส้นรอบวงตรงกว้างสุดก็
ประมาณห้าสิบสี่เซนติเมตร
เมล็ดนะ เม็ดเนี่ยโอ้โหเล็กๆนั่นเลย นี่ยังเหลืออยู่อีกสองพูนั่นก็เก็บมาในตู้เย็นไว้กินต่อกินไม่ไหวแล้วอิ่ม สามสี่เซนนี่ เฉลี่ย เหลือเมล็ดหนึ่งเม็ดนี้ใหญ่กว่าเพื่อน นี่จะลองไปปลูกดูนะ แต่ว่าเราจะพูดทางหลักวิชาการนะครับ ถึงเราดูว่าพันธุ์จะดีนะแต่เวลาเราปลูกเมล็ดเนี่ยบางทีมันก็เสี่ยง ที่จะได้พันธุ์กายนะครับ ทำให้พันธุ์กายก็เท่าเดิมหรือไม่ก็ ดีขึ้นนะครับแต่ดีขึ้นจะน้อย ตรงนี้ใหญ่ๆก็ ห้าเซนกว่า ปลูกเล่นๆดู นะครับ เรียนรู้วิชาทางเกษตรซะหน่อย <laughs> สวัสดีครับ